สวัสดีครับ พบกับผมโบ้รถเก่งมือสองนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ โตโยต้าโคโรลล่า สามห่วงนะครับ ตัวนี้เป็นรถยนต์ปี เก้าห้า นะครับ เครื่องยนต์ ซี เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ระบบเกียร์อัตโนมัติ หรือว่าเกียร์ออโต้นะฮะ กระจกไฟฟ้านะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ลูกค้าต้นทางอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผมให้ทีมงานผมขับมาเมื่อคืนจากพิษณุโลก ออกจากพิษณุโลกประมาณตีสองนะครับ มาถึงโคราชประมาณยังไม่ถึงสองโมงเช้าเลยนะฮะ รถวิ่งทางไกลได้สบายใจหายห่วงนะครับผม เพราะว่าทดสอบให้แล้วนะครับผม โอเค มาชม บรรยากาศรอบๆคันกันครับ ด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวานะฮะ เรื่องของสีนะครับลูกค้าสีคันนี้ผมให้เลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสวยเลยนะครับผม สีสวยจะมีร่องรอยบ้างนะฮะ มีร่องรอยมีรอยขูดขีด มีชั้นแลกเกอร์ที่มันลอกไปบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ โดยรวมแล้วไม่น่าเกลียดเลยนะฮะลูกค้า นี่ครับ ก็จะมีชั้นแลกเกอร์ตรงนี้นะฮะ นิดหน่อยนะครับลูกค้า ตามตามที่มือผมผมทำเลยนะ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ บ่งบอกว่าได้เป็นรถเดิมๆนะฮะ ลูกค้าบางคนบางท่านเนี่ยชอบนะครับ ชอบแบบว่ารถ เดิมๆเดิมจ๋าอย่างนี้เลยนะครับ บางคนนี่เข้าหากันเลยนะฮะ โอเค เราไล่มาชมบรรยากาศรอบๆคันกันเลยนะฮะ ฝั่งซ้ายนี่คือสวยเลยนะลูกค้านะ จะมีอ่าแล้วก็ตำหนิตรงนี้นะฮะลูกค้า จะมีรอยขูดมาตรงนี้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะลูกค้านี่ฮะ นี่ฮะผมพยายามจะ ชัดเจนให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหา ตามหลังมานะครับ ลูกค้าครับ เพราะฉะนั้นแล้วการรายงานของผมเนี่ยผมจะพยายามชัดเจนให้ได้มากที่สุดนะครับ เรื่องของริ้วรอยร่องรอยนะครับนี่ครับจะถ่ายให้เห็นแบบนี้เลยนะครับ ขอคนที่รับได้เลยนะลูกค้านะนะฮะแต่บอกได้เลยว่ารถคันนี้เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ ภายในสวยมากลูกค้า เดี๋ยวสักครู่เดียวเดี๋ยวเราได้รับชมบรรยากาศภายในนะครับ ระบบกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บานเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ระบบแอร์นะครับ แอร์นี่เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ นะฮะ มาชมด้านขวากันต่อครับลูกค้า ชมฝั่งขวากันต่อเลยนะครับ ฝั่งขวาก็จะมี ซีดตรงนี้นะครับผม มีซีดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนี่ยครับบ่งบอกว่าได้เป็นรถเดิมๆนะฮะลูกค้านะนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่ารถซีดเดิมนะฮะ เนี่ยครับผม สวยๆเลยนะครับลูกค้า แล้วก็จะมีแก้มนะครับ แก้มขวานะครับ มีซีดเดิมตรงนี้นะครับ ชั้นแลกเกอร์ที่มันซีดๆบ้างนะครับผม นอกนั้นก็โอเคเลยนะครับผม สวยงามมากนะฮะ โดยรวมแล้ว โดยรวมแล้ว ไม่น่าเกลียดนะครับลูกค้านะ ทั้งเครื่องทั้งช่วงล่างนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ วิ่งทางไกลได้นะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยว <coughs> ขออภัยครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ เราเข้ามารับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันครับลูกค้า ภายในบอกได้เลยว่าสวยนะลูกค้านะ เจ้าของเดิมเข้าใจทำมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ข้างในเป็นเครื่องหนังสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเส้นแดงๆนะครับ ตัดกันนะฮะ สวยงามลงตัวมากนะครับ คอนโซลนะฮะ คอนโซลด้านหน้านะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ไม่มีชำรุดนะครับผม สวยๆเลยนะครับนี่ครับสวยงามลงตัวแบบนี้เลยลูกค้าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับรถยนต์พร้อมใช้งานนะครับผมเบาะสภาพดีเลยครับไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะโทนสีดำนะครับเป็นเบาะหนังนะฮะเป็นเบาะหนังหุ้มใหม่นะครับซึ่งง่ายต่อการดูแลและรักษานะครับผมนะฮะโอเคมา ชมกันต่อครับด้านหลังนะครับประตูหลัง นี่เลยครับลูกค้า สวยๆเลยกระจกไฟฟ้าสามารถขึ้นลงครบทั้งสี่บานเลยนะครับผมสามารถควบคุม control ได้ที่ฝั่งคนขับได้เลยนะครับแต่ว่าก็จะมีอืดบ้างนะครับผมตามอายุการ ตามอายุของเขานะฮะนะฮะลูกค้าแต่ว่าใช้งานได้ครบเลยนะครับผมทั้งสี่บานเลยนะครับผมโอเค มาลำดับต่อไปเราไปไล่ชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งขวากันบ้างครับ มาเลยครับลูกค้า มาเลยฮะคันนี้ผมเชื่อเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนครับราคา สี่หมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้แน่นอนนะครับผมมากันเลยครับ ชมด้านในกันต่อครับสวยงามแบบนี้เลยนะฮะ ว้าวว้าวว้าวเลยนะฮะ เบาะหนังนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับข้างในนี่ข้างในนี่ผมให้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยเลยนะครับผมโอเคชมประตูหน้า ฝั่งคนขับกันต่อครับ นี่เลยฮะว้าวนะฮะสวยงามเลยนะฮะ สวยงามจับใจเลยนะฮะลูกค้านะครับผม นี่ครับเบาะหนังนะครับผมดูแลรักษาง่ายมากๆนะฮะ ยิ่งลงแว็กเพิ่มเติมนี่ยิ่งเพิ่มความเงางามนะฮะลูกค้า นะฮะ ระบบเอ่อเรือนไมล์นะครับเอ่อเข็มขึ้นครบทุกเข็มนะครับผม นะฮะ เกียร์ออโต้ด้วยผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีนะครับผมโอเคผมจะเปิดหัวให้ลูกค้าได้ชมห้องเครื่องนะฮะ มากันเลยครับลูกค้า ไปกันเลยครับ เอกสารครบโอนนะลูกค้านะคันนี้เอกสารครบโอนนะครับผม นะฮะมาเลย ชมกันต่อเลยนะครับผมเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับรถพร้อมใช้งานเลยนะฮะลูกค้านะฮะ ฝากระโปรง เดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับโตโยต้าก็ยังอยู่นะครับผมนี่เลยครับผมนะฮะ ห้องเครื่องก็แห้งๆเลยนะลูกค้านะตามฝาวาล์วนะฮะ ตามประเก็นฝาวาล์วเนี่ยไม่มีไม่มีเยิ้มเลยนะลูกค้านะแห้งๆเลยนะนะฮะ คานหน้าเดิมนะฮะลูกค้านะครับผม คานหน้าเดิมนะครับรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับแผ่นเพจแผ่นอะไรอยู่ครบนะครับจากโรงงานเลยนะครับ นู่นเลยครับผม อยู่ครบทุกจุดเลยทีเดียวนะครับ ซี เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะฮะโอเค ลำดับต่อไป เราไปสตาร์ทเครื่องครับลูกค้าครับเพื่อที่จะได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นะฮะ มากันเลยครับตัวนี้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผมทีเดียวติดเลยนะครับไม่มีงอแงนะฮะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วลูกค้านะฮะ เครื่องเงียบๆนะนะฮะ เครื่องยนต์เงียบๆนะฮะ นะครับอึ๊บ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันแม้แต่น้อยเลยครับ เครื่องดีมากลูกค้าเครื่องดีมากวิ่งทางไกลให้แล้วนะครับผมพิษโลกโคราชนะครับระยะทางเกือบสี่ร้อยกิโลเมตรนะครับผมสบายๆชิวๆเลยนะฮะโอเคผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับลูกค้าครับนี่คือการรีวิวนะครับ โตโยต้า Corolla สามห่วงนะครับปีเก้าห้านะครับ ซี เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ระบบเกียร์ออโต้นะครับกระจกไฟฟ้านะครับเอกสารครบโอนนะครับภาษีมันขาดอยู่นะครับผมลูกค้าภาษีขาดอยู่ลูกค้าก็สามารถ นำไปโอนนำไปต่อทีเดียวนำไปต่อพร้อมโอนได้ทีเดียวเลยนะครับผมไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผมแล้วก็ชุดโอนที่ผมมอบให้นะครับลูกค้าสามารถนำไปโอนได้ที่จังหวัดของลูกค้าอยู่ได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็ผมมีการรับประกันการโอนด้วยนะครับโอนไม่ได้คืนรถคืนตังค์นะครับซื้อเท่าไหร่คืนเท่านั้นนะครับอันนี้หมายถึงว่ากรณีโอนไม่ได้นะครับผมผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือว่าโคราชนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมถ้าไม่สะดวกเดินทางมาผมบริการจัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับผม สินค้าของผมไปถึงแล้วลูกค้าค่อยจ่ายเงินนะนะฮะลูกค้าผมมีการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผมแต่ว่าลูกค้าต้อง อขอนิดนึงเลยลูกค้าต้องชัดเจนนะครับผมลูกค้าต้องชัดเจนต้องชัวร์นะครับผม ต้องชัวร์ต้องชัดเจนต้องอติดต่อได้ตลอดนะครับผม นะฮะ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีเลยนะ ถ้าจะให้ดีเลยนะครับผมกรณีที่ผมไปส่งเนี่ยผมอยากให้ลูกค้า มาจำให้ผมสักนิดสักหน่อยนะครับผมเป็นค่าเดินทางค่าเติมน้ำมันให้กับทีมงาน ทีมงานของผมที่ไปนะครับผม นะฮะไม่เยอะนะครับประมาณสัก สามสี่พัน บาทนะครับผมสามสี่ห้าพันไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับแล้วแล้วแต่ ระยะทางว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับผม นะฮะแต่ว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนนะฮะผม ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนนะครับผมเราคุยกันเราคุยกันให้ชัดเจนนะครับผมคุยกันให้ชัดเจนลูกค้าถามคนที่บ้านก่อนนะฮะ ถามอขออนุญาตเลยถามพ่อถามแม่ถามลูกถามเมียถามให้ครบ ถามให้จบนะฮะ แล้วค่อยมาสรุปที่ผมนะครับผมเพราะว่าผมเคยเจอแล้วนะฮะเคยเจอแล้วขออนุญาตเลยขออนุญาตยกตัวอย่างเลยนะฮะผม มีอยู่คันหนึ่งผม ตกลงเรียบร้อยกับลูกค้านะครับผมจัดส่งคุยกันเรียบร้อยว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเรียบร้อยรถสไลด์ผมเตรียมการเรียบร้อยเอาขึ้นสไลด์เรียบร้อยนะครับผม ซึ่ง สมมติว่าสมมติว่าจะไปส่งพรุ่งนี้นะฮะวันนี้ช่วงเย็นเนี่ยสไลด์ผมเอาเอารถเอารถเก๋งเนี่ยขึ้นถาดสไลด์เป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกค้ากลางคืนโทรมายกเลิกนะฮะบอกว่าเอ่อต้องขอโทษทีเมียไม่ให้เอาโอ้โหลูกค้าครับ ผมเสียหายนะนะฮะลูกค้าผมเสียหายเพราะว่าผมต้องจ่ายค่าสไลด์นะค่าสไลด์ผมเสียไปวันนั้น สองพัน นะลูกค้าค่าเสียเวลาเขาเนี่ยลูกค้าไม่ได้รู้อะไรกับผมเลยนะครับผมมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ง่ายๆนะลูกค้านะนะฮะผมก็พยายามที่จะเอาใจให้ลูกค้าเอาใจลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะครับผมเอาใจลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ลูกค้าบางทีก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับผม นะฮะบางทีต้องเข้าใจผมด้วยเห็นใจผมด้วยนะครับเพราะว่าผมทำธุรกิจนะครับผมแต่ว่าถ้าลูกค้าอ่า ยังไงอะถ้าลูกค้าชัดเจนนะครับผมผมก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่าหลายคันแล้วที่ผมเก็บเงินปลายทางโดยมากไม่ค่อยมีปัญหามีอยู่เจ้าหนึ่งนะฮะแต่ผมไม่เอ่ยว่าเป็นลูกค้าจังหวัดไหนนะครับถ้า ถ้าถ้าถ้าท่านได้ดูอยู่นะครับผมผมผมขออนุญาตยกตัวอย่างเฉยๆเนาะแต่ว่าผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อท่านนะครับผมก็เราไม่โกรธกันนะนะฮะผมก็ไม่โกรธผมก็ไม่โกรธลูกค้าคนนั้นนะครับลูกค้าก็อย่าอย่าได้โกรธผมเลยนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะฮะโอเคแค่นี้ก่อนนะฮะลูกค้าแค่นี้ก่อนเพราะว่ารีวิวอยู่หลังบ้านนะครับผมตากแดดด้วยสนใจโทรเข้ามานะลูกค้านะศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า แอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมขอพิกัดขอ location ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ โอเคครับวันนี้ผมโบ้นะครับกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปวันนี้ผมโบ้พร้อมกับ โตโยต้า โคโรลล่า สามห่วงคันนี้ลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ